สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะเช้านี้คุณผู้ชมอยู่กับทันข่าว 8 นาฬิกากับดิฉันพรศิริกุลพัวทากรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประเทศไทยตอนบนรับมือพายุฤดูร้อนกทมมีฝนตกร้อยละ 30 ของพื้นที่ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนสภาพอากาศวันนี้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วส่งผลให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นหลีกเลี่ยงการเดินทางบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่หรือสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้า คะนองบางแห่งส่วนบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย นายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าการดำเนินงานรื้อถอนทาวเวอร์เครนโครงการเอสปายวิภาวิกตอรี่ที่เสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและส่งผลกระทบทางพิเศษเฉลิมมหานครบริเวณทางขึ้นลงด่านดินแดง เจ้าหน้าที่ได้เร่งดำเนินการประสานและตรวจสอบร่วมกับโครงการให้แล้วด้วยความรอบคอบและละเอียดถี่ถ้วนและยืนยันว่าทางพิเศษเฉลิมมหานครแข็งแรงมั่นคงปลอดภัยจึงพร้อมให้บริการประชาชนได้ตามปกติในเช้าวันนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ในหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลทานคีดีและผู้นำชุมชนลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนกลุ่มเปราะบางพร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนายฮามะดอเลาะอายุ 76 ปีชาวตำบลทานคีรีอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาทั้งยังจัดชุดหมอเดินเท้าบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวและเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามลำดับ
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่ม อร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่ม อร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
คุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับทันข่าวได้อีกครั้ง 10 นาฬิกาสวัสดีค่ะ